ชื่อเด็กชายค่ายอนันต์จันทาครับ ชื่อเล่นชื่อพอดครับ เรียนอยู่โรงเรียนหนองขามวิทยาคารครับ
สนาอะคาเดมี่นะครับ
ห้าหกศูนย์นี่แหละเอ้ยห้าหกหนึ่งนี่ครับ
ว่านี่คือ แปดทีม
แล้วฮะหนูยิงกี่ลูกลูก
อะคาเดมี่ของไทยเราครับเจอกับด้านหก
ไม่ได้ยิงครับ
ผมชื่อเด็กชายสินพัฒน์มิ่งโอโลครับเรียนอยู่โรงเรียนเทศบาลสามศรีสว่างครับ
เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งที่ การแข่งขันครั้งนี้ได้ต้องการวัตถุประสงค์ให้สำเร็จลุล่วงนะครับ
ครับผมเกมเมื่อกี้เป็นไงบ้างลูก
ดีครับ
แล้วก็จะเป็นครั้งแรกครับ
ดีไหม
ดีครับ
ยิงไปกี่ประตูลูก
ก็คงไม่ใช่เป็นครั้ง
ยิงไปสองครับ
ไปสองนะ
สุดท้ายครับเพราะจะมีครั้งต่อๆไปอีกนะครับ
นะครับ อ่าเริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
ห้าขวบครับ
ห้าขวบเนาะ อ่าเกมนี้ก็คือว่าใช้ได้ใช่ไหม
ครับ
นะครับอ่ะมีอะไรที่จะฝากไปถึงบรรดาชาวจังหวัดเลยหน่อย
เดี๋ยวผมเอา
เราอีสานนะ
เดี๋ยวคอยเอาแซมฝากเด้อ
อ่า
โอ้โห เด็กบ้านพี่เชาแซบอีหลีครับ แชมป์หนนี้จะเป็นของเด็กเมืองเลยว่าอย่างนั้น ในส่วนของฝ่ายจัดการแข่งขันและการต้อนรับทีมจากต่างประเทศ ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควร ฟุตบอลเยาวชนมีรายละเอียดมากมายครับ
เราจัดเป็นรุ่น สิบสอง ปี แต่ของไทยผมใช้พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลทั้งหมด เจ็ด รางวัล รายการนี้ฟรีครับ เราแจกเหรียญที่ระลึกทุกคนแจกประกาศนียบัตร แล้วก็รางวัลอีก เจ็ด รางวัลครับ organize จากประสบการณ์ครับพี่เชาเราทำทีมชาติมาไป festival มาก็เยอะ เราก็เลยใช้ประสบการณ์เรามา organize เพื่อให้มันออกมาเป็นฟุตบอลที่ดูแล้วสนุกสนาน มีเรื่องของการพัฒนาแฝงด้วยความสนุกสนานกับเด็กๆครับ ขอบคุณทีมจากเกาหลีใต้ทั้ง หก ทีม แล้วก็บริษัทเบเน่สปอร์ตครับซึ่งเป็นคนประสานมาครับซึ่งตอนนี้เราได้ข่าวจากทางเกาหลีว่า พอเขาเห็นบรรยากาศแล้วเขาจะมากันอีกเยอะปีหน้า
รายการของเราขอเป็นกำลังใจให้กับฝ่ายจัดการแข่งขัน รวมไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง น้องๆเด็กๆที่รักกีฬาฟุตบอลครับ มันเป็นโอกาสที่ทีมฟุตบอลเด็กไทยของเราจะก้าวสู่อันดับต้นๆของเอเชีย
บนถนน ที่ยาวไกล มองออกไป
แต่การพัฒนาตรงนี้
สุดปลายฟ้า
คือฟันเฟืองอีกมุมหนึ่ง
แสงตะวันส่องออกมา
ของกีฬาฟุตบอล
ทำให้ฟ้าดูสดใส
เกียรติการดาอินช่วยค่ะในนามของนายกสโมสรกีฬาคลองสามได้จัดการแข่งขันฟุตบอล Thailand and Korea ยู
ในวันนี้ ที่เธอเศร้า มีความเหงา ในหัวใจ
สิบสอง International Cup นะคะ
น้ำตา ที่เคยไหล
ก็ถือว่ามีน้องๆทั้งจากประเทศไทยแล้วก็จากประเทศเกาหลีใต้มาร่วมการแข่งขันกันก็นานๆทีจะมีแมตช์
แต่หัวใจ ต้องไป ต่อ ขอให้เธอ
เด็ดๆมี แมตช์ที่ถือว่ายิ่งใหญ่ในคลองสามวานะคะเพราะว่าเป็นระดับอินเตอร์เลยมีน้องๆจากเกาหลีใต้เข้ามาก็
ให้เธอจงสู้ต่อไป
ถือว่าสนามไมตรีจิตแห่งนี้ก็เป็นที่สำหรับการแข่งขันของน้องๆ
แม้
ยู สิบสองในครั้งนี้ค่ะสโมสรกีฬาคลองสามวานะคะเราก็สนับสนุนกีฬาในพื้นที่คลองสามวาอยู่แล้วอาทิเช่นนะคะฟุตบอลฟุตซอล
เส้นทาง ลำบากยากเย็นเพียงใด มืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทา
มวยไทยตะกร้อเปตองแล้วก็กิจกรรมอีกหลายๆอย่างนะคะที่เกี่ยวกับกีฬา
จับมือ กันไว้
ในสนามไมตรีจิตแห่งนี้เนี่ยที่ผ่านมาเราก็ใช้
และไปด้วยกัน
สำหรับแข่งขันฟุตบอล
เส้นทางแห่งฝัน
ทั้งเด็ก เยาวชนแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ
ของเราคงอยู่ไม่
ก็หวังว่า
ไกล
น้องๆหรือว่าเยาวชนในเขตคลองสามวาเนี่ยก็ควรจะได้รับการสนับสนุนในการทำกิจกรรมต่างๆ
แต่เราไม่ท้อ ขอเพียงมีกำลังใจ
ในพื้นที่ค่ะ กีฬาถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง
ฟ้ายังสดใส
แล้วก็ทำให้ใช้เวลาว่างได้มีประโยชน์ด้วยนะคะ
ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือห่างไกลยาเสพติด พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถสนับสนุนน้องๆนะคะ ให้ได้รับการเล่นกีฬาที่ถูกต้อง แล้วก็ได้ได้เล่นกีฬาที่น้องๆชอบนะคะ แต่ถ้าน้องๆท่านไหนในพื้นที่เขตคลองสามวานะคะ อยากที่จะเล่นกีฬาฟุตบอล ฟุตซอลต่างๆ แต่ว่าไม่มีกำลังทรัพย์ หรือว่าไม่มีคำแนะนำนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่สโมสรกีฬาคลองสามวาค่ะ
ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใด